ครับผมท่านผู้ชม
กินเมื่อวาน
กราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องเอฟซีทุกท่านเนาะครับผมเนาะ โอ้ย ก็ว่าคักอยู่ได้เลขแม่ปุ๊กก็ได้ครับผมท่านผู้ชม ผีพ่อมาบอกก็ถือว่าคักอยู่ได้ครับผมท่านผู้ชม แต่ว่าจังไดมันก็คือว่าแต่เนาะ บางเทื่อมันก็พลาด มันก็เป็นเรื่องธรรมดาเนาะ เพิ่นบอก 30 ออก 31 โอ้ย เสียดายคัก พ่อเทืองก็ว่าอยู่ถ้าหกตัวมันเป็นไปบ่ได้ดอกยากครับผม มันจะเป็นไปได้ยาก แต่ว่าก็สองตัวก็ถือว่ามันพลาดไปนิดเดียวเนาะครับผมเนาะ ฉะนั้นแล้วพ่อเทืองเลยมาพาพี่พาน้องมาติดตามอีกครั้งหนึ่งครับผม มาถ่าฟังนำกัน เพิ่งมาได้นี่ครับผม เพิ่งมาไปเก็บเห็ดเฮาก็มา
แต่ว่าเมื่อคืนเนี่ยก็ฝันดีอยู่เด้
นั่น ฝันดีแล้วครับผมท่านผู้ชม เดี๋ยวไปฟังเบิ่งนำกันเนาะครับเนาะ ว่าเป็นเลขตัวใดชุดใด แต่ว่าก่อนไปชมคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับแม่ปุ๊ก สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้ คันเป็นผู้หญิงนี่แม่น
แม่น คันเป็นผู้หญิงบอกนี่แม่น
เพราะว่าตอนแต่ก่อนอันที่ได้สองสามงวดซ้อนนั่นก็มีแต่เพิ่นบอกเนาะ
จ้า คันผู้ชายบอกอยากเป็นปริศนาแต่ก็เข้าอยู่ คือนี่ล่ะมันขึ้นมันลง
มันขึ้นแต้มหนึ่ง
เห็นบ่ อัน 97 ยังลงแต้มหนึ่งเนาะ
เออ มันขึ้นแต้มหนึ่งลงแต้มหนึ่ง
จ้า
ฉะนั้นแล้วต้องเก่งกว่าเลขเด้ครับผมท่านผู้ชม ต้องเก่งกว่าเลขเด้ เป็นหยังว่าต้องเก่งกว่าเลข ถ้าให้มาต้องซื้อขึ้นซื้อลงนำจักหน้อยเนาะครับผมเนาะ อ่ะ แม่ญิงแม่นบ่งวดนี้
ผู้หญิงอยู่ว่ามื้อวานไปขุดมันกับย่าอีกล่ะ คือจั่งไปหาเห็ดปวกหั่น
ครับ
นี่ล่ะผู้หญิงนี่ล่ะเพิ่นบอก หาฝนก็ตกขนาดเจ้าของก็นั่งเซาห่มอยู่กับย่า ยังว่าแต่ก็บ่ฮู้ดอก ในความฝันก็ยังไปกับย่าคือเก่า บ้านเขาโลดเอิ้นกันมากินอันของเนาะ ก็กินกัน บาดสิเมือ เขาเจ้าเลี้ยงหยังกัน เลี้ยงหยังก็ซ่าง ฟ้าวกินฟ้าวเมือ เพิ่นว่า
ย่าว่า
ย่าว่าฟ้าวกินฟ้าวเมือ เลี้ยงหยังก็ซ่าง ก็กิน กินแล้วก็เมือ มา พากันมาฮอดอันในทางนี่ล่ะ แม่ใหญ่นั่นลาวเลยว่า แน่ ลาวว่าบ่กลับอีกบ่ ลาวว่า ไผเอิ้น เพิ่นว่า ก็ง่วงไปเบิ่ง ไปแม่มึง กูบ่ไปดอก ย่าว่า แม่ใหญ่หั่นเอิ้น แน่ แม่ใหญ่นี่เคยเห็นอยู่ไสเนาะ ก็คิดว่าก็เลยกลับมาหาลาว ลาวว่าอัน แนมแนมสิบอก ลาวว่าแนมขึ้นเทิงพุ้นกกไม้พุ้น ลาวว่าแนมไป ลาวว่า อีหยังน้อยเทิงกกไม้ก็แนมเห็นป้าย เขาตีป้ายไว้หั่นละ ลาวว่า เห็นแต่ป้าย เว้าลาวก็ย่างหนีเข้าป่า แม่ใหญ่นั่นก็ ย่าก็แนมย่างไวๆไป บ่มีผู้ใดถ่า
มันป้ายอีหยังนะเขาเจ้าตีไว้
จักป้ายสีแดงๆติดในกกไม้ คือจั่งอันป้าย สปก. อีหยังจั่งซี้นี่ล่ะ ป่าสงวนจั่งซี้ล่ะ ลาวว่าแนมแนมพุ้นเอาพุ้น ลาวว่าแนมเบิ่งป้าย ลาวว่า ก็จั่งว่า ก็เลยง่วงแนมไปเบิ่ง เว้าแล้วลาวก็ย่างหนียายหั่น ก็เลยง่วงไปเบิ่งกกไม้ เอ้าว่า เลขตัวหั่น ก็เลยว่าก็จื่อเอาในใจบาดนี้
โอ้ เห็นเป็นตัวเลขเลย
เห็นเป็นตัวเลข เลขสามตัว ย่าก็ฟ้าวขนาดก็ฟ้าวนำก้นย่าก็ปานนี้ เลขก็อยากได้ ยายนั่นก็เสียย่างเข้าป่าอีก ยายนั่นก็ได้
อ๋อ
ยายนี่สำคัญเด้ ถ้าลาวเอิ้นเอาเลข เห็นบ่ ลาวเอิ้นเอาเงินหั่น
เนาะ
แม่ใหญ่นี่หั่น
ตอนแรกน่ะเพิ่นบอกให้แม่ปุ๊กไปกลับไปเอาเห็ด หรืออีหยังก็ตอนนั้น หรือไปหาเห็ด
ไปหาเห็ดปวก กลับไปเอาอยู่โพนนั่น ลาวว่าไปแล้วบ่มีเห็ด เห็นเงินเหรียญบาทเหรียญเดียว
งวดนั้นมันออก 09 เนาะ งวดนั้นเนาะ
06
โอ้ 06 บ่
จ้า
ออก 06 แต่ว่าในหั้นมันเป็น 09 เนาะ
เป็น 06 อีหลี
เป็น 06
906 เลขสามตัวยังว่า
บัดงวดที่สองบัดนี้ที่ว่าเพิ่นว่าอีหยังก็เบิ่งป้าย ป้ายคือจังป้ายเขียนหมู่บ้านบ่ เขียนอีหยังก็
50 บ่ตอนนั้น
ตอนนั้นเนาะ
จ้า นี่ลาวบอก ลาวว่าให้เบิ่งป้ายอีกนี่ก็ได้ งวกไปเบิ่งเห็นเลขอัน 975
975
แม่น
อู้ เลขงามเลยตัวนี้
ก็ยังว่า เอ้า ป้าย สปก. ก็เป็นเลขนะ 975 ลาวบอกเลขบ่ก็ฟ้าวแล่นนำย่าก็ จักไปต่อเครือต่อหยังน่ะ สะดุดตื่นคือกัน เจ้าของก็ได้ แต่จื่อเลขหั้นจื่อได้
จื่อแม่นเป๊ะเลย
แม่นเป๊ะ เลขนี่ เลขขนาดฝันตี 3 ตี 4 ยังลุกมาเขียน ขนาดเจ้าของบ่ซื้อเด้อนี่
975 ครับผม
แม่น เห็นเลข 975 ป้ายน่ะป้ายสีแดง เลขหั้นเป็นโตสีเขียว
สำคัญนะครับผม มันบ่ได้เกี่ยวดอก สีหยังก็ซ่างมันตัวเลขเนาะ มันบ่เกี่ยวดอกครับผม เกี่ยวอยู่ที่คนมาบอก
แม่น
เกี่ยวอยู่ที่คนเอามาให้ บอกซื่อๆ นี่ล่ะครับผม
ยายมักให้แม่นอยู่ คันลาวให้นั่นจ้ะ แต่ว่าเฮากลับเอานำแน่
975
975 สามโตเลยเด้ ลาวสิให้เบิ่งนั่น
ตัดเอาครับผมท่านผู้ชม หมุนเล่น บอกง่ายๆ ซะ
จ้ะ
9779 9559 จังซี่ครับผม มันสิเป็น 6 ได้อยู่บ่ เป็น 6556 อีกได้อยู่บ่ พอเที่ยงว่า มันสิเป็นอยู่บ่
ก็บ่แน่เด้อเนาะ
<laughs> มันบ่เกินสองเทื่อดอกนะ พอเที่ยงว่า แม่น มันต้องเป็นเลข 9 นี่ละ
แม่น เลข 9 นี่ล่ะ
9779 9559 แล้วก็ 5775 ครับผม ถ้าตัดเล่นหมุนเล่นจังซี่เนาะครับผมท่านผู้ชมเนาะ ไปกลับมานำครับผม เพื่อว่าเพิ่นให้มา 957 จังซี่ เพิ่นสิออก 975 จังซี่นี่ ก็สิเสียดายเด้ครับผมท่านผู้ชม คันเฮาบ่กลับเนาะ สำคัญครับผม ถ้าคุณยายนี่เนาะแม่ปุ๊กเนาะ
แม่น ถ้าคุณยายนี่อยากแม่นแน่อยู่
แม่นอีหลีครับผมท่านผู้ชม บ่แม่นว่าแม่นแน่ แม่นอีหลี
ถ้าเป็นผู้ชายเป็นอีหยังเฮาฝันจังซี่นี่อยากขึ้นอยากลง กับลางเทื่อเพิ่นก็ให้เป็นปริศนา
แต่ว่าก็บ่แม่นว่าฝันว่าขี้ร้ายเด้ ของแม่ปุ๊กก็ได้ บางครั้งบ่เข้าก็บ่ได้หนีไกลเด้ อย่างคืองวดที่ผ่านมาคือกันครับผม 30 ออก 31 มันก็บ่ได้ถือว่าหนีไกลเนาะ
แม่นอยู่จ้ะ มันก็ขึ้นก็ลงแต้มเดียว
คืองวดนั้นคือกัน เขาจะเอารถมาให้ยกสองล้อหน้านั่นก็ 20 คักๆ อีหลี มันคันคนแปลเป็นน่ะนะครับผมท่านผู้ชม เขาเจ้าก็ให้ถืกอยู่ แต่บางครั้งเขาเจ้าก็บังเนาะ
แม่น
เขาเจ้าก็บ่ได้ให้ตรงๆ ก็มี
ตรงๆ เนาะ
ลางเทื่อก็คือจั่งคุณยายนี่คือกัน ลางเทื่อเพิ่นก็ตรงคือกัน ลางเทื่อก็ขึ้นลงแต้มหนึ่งจังซี่ครับผม ลางเทื่อก็เป็นตัวกลับจังซี่ก็แม่น
แม่น ลางเทื่ออยากเป็นตัวกลับหลายกว่า ของยายนี่ถืกอยู่ อยากเป็นตัวกลับ
เอาลองพิจารณาเบิ่งเด้อครับผมท่านผู้ชม 957 957 ตัดเลนก็ 5775 9559 แล้วก็ 9779 เนาะครับผมเนาะ ถ้ากลับกันก็บ่หลายดอกครับผม ถ้าจะกลับ 9 เป็นเลข 6 นั่นก็เป็น 6776 เท่านั้นละ เป็น 6556 นี่เป็นยาก <laughs> เดี๋ยว
สามเทื่อละ สองเทื่อละเนาะ
<laughs> ลองไปพิจารณาเบิ่งครับผม อันนี้เป็นผีคุณยายครับผม ที่เพิ่นเคยมาบอก เห็นบ่ ว่าแต่เพิ่นบอกแล้วว่าซี้ว่าเบิ่งเอาอยู่เทิงต้นไม้ เท่านี้ก็หายเข้าไปเลย คือกันกับงวดที่ว่าบอกไปเอาเห็ดคือกัน กลับไปเอาเห็ดเห็นแต่เงินเหรียญบาท ก็งวดก็เบิ่งยายก็หายไปคือกัน คนเดียวกันครับผม จะเป็นภูมิเจ้าที่เนาะแม่ปุกเนาะ
อาจจะแม่น เพราะว่าทางนี้เข้าป่าดูมักไปหากิน
อาจจะแม่นล่ะครับผมท่านผู้ชม อ่ะ ลองพิจารณาเบิ่ง เดี๋ยวพอเที่ยงใส่แอดมินของเฮาเขียนใส่กระดาษให้แม่ปุกได้ยกให้พี่น้องได้แคปหน้าจอเบิ่งเนาะ เพราะมันเหลืออยู่หลายมื้ออยู่ครับผม ต้องมาติดตามก่อน แล้วค่อยมาโค้งสุดท้ายอีกครั้งหนึ่งเนาะครับผมเนาะ เดี๋ยวไปถามเบิ่งนำกันครับผม ผมท่านผู้ชม ตัวเลขของแม่ปุกประจำของงวดวันที่ 1 เพิ่นว่า ประจำของงวดวันที่ 16 กันยายนเนาะครับผมเนาะ 957 957 ผีคุณยายเด้อครับมาบอก นี่แอดมินของเฮาตัดให้เรียบร้อยครับผม 7557 977 959 95 ถ้าจะเอาหัวลงเป็นเลข 6 ก็เอาลงกับ 9779 นี่แหละครับผม ตัวเดียวนี่ละเนาะ ถ้าท่านใดอยากเอาลงเนาะครับผมเนาะ ให้ทุกท่านโชคดีโชคหมานครับผม ตัวเลขของแม่ปุกนี่สำคัญอยู่เด้อครับ สำคัญเด้อครับผมท่านผู้ชม ถ้าผีคุณยายมาบอกเนาะ ถ้าผีคุณยายมาบอกนี่สำคัญอีหลีครับผม เคยเข้ามาแล้วสองงวดสามงวด ถ้าบ่เที่ยงจำบ่ผิด งวดแรกเป็นให้แม่ปุกกลับไปเอาเห็ด แต่ว่าบ่มีเห็ด มีเงินเหรียญบาท ออก 60 หรือว่า 06 นี่ล่ะ งวดนั้น เข้าเต็มๆ และอีกงวดหนึ่งมาซี้ว่าซี้ใส่ป้าย คือป้ายอีหยังนี่ล่ะ คือเฮาจะไปอุดรจังซี่นี่ มันจะมีป้ายบอกจังซี่เนาะครับเนาะ แต่ว่ามันเป็นตัวเลขอยู่หั่น เป็นป้ายนั่น เป็นตัวเลขก็เข้าครับผม งวดนี้มาอีกแล้วครับผม บ่แน่ครับ แม่ปุกว่า โอ้ ลูกสาวเขียนให้ตัวหนังสือตัวเลขงามปานนี้ สิบ่ออกสามตัวตรงเป๊ะเลยบ่ เพิ่นว่า <laughs> เอาไว้มาก็ลองแคปหน้าจอให้เบิ่งครับผมท่านผู้ชม มักค่อยจัดเด้อครับผมท่านผู้ชม เงินในกระเป๋าของท่านอย่าให้คนอื่นตั๋วได้เนาะครับผมเนาะ พอเที่ยงเองก็มาติดตามให้แค่เป็นแนวทางครับผม แนวทางของงวดวันที่ 16 กันยายน แนวทางของสลากกินแบ่งของรัฐบาล ไผมักค่อยจัด ขัดให้เบิ่งพอสนุกสนาน คลิปนี้พอเที่ยงขอตัวลาไปก่อน พ้อกันใหม่คลิปหน้า แต่ก่อนจากกันคือเก่าครับผมท่านผู้ชม พอเที่ยงเอาของดีมาฝากพี่ตอนน้อง เป็นของซอยค้าซอยขาย สีผึ้งหนองช้าง ได้ไปแล้วขายของดีดีครับผม ผู้ใดอยากได้ไปซอยค้าซอยขาย เดี๋ยวไปฟังรายละเอียดจากปากปู่เลยครับผม ขอบคุณหลายๆครับแม่ปู่ ขอบคุณหลายๆครับ
สีผึ้งน้องช้าง พุทธคุณในด้านเมตตามหาเสน่ห์ เมตตามหานิยม ค้าขาย เรียกเงินเรียกทรัพย์ หรือว่าโชคลาภ ตลับสีขาวจะเป็นตลับสีผึ้งน้องช้าง เมื่อวานนี้พอเที่ยงเดินทางไปหาปู่ ปู่ให้ตะกรุดมา ในตะกรุดนี้จะเป็นเครือเขาหลง เครือเขาหลงดีแนวใด ไผมีติดตนติดตัวไว้จะเกิดบารมี มียิ่งเห็นมียิ่งฮัก ผู้ชายเห็นผู้ชายหลง หรือว่าเอาไปซอยค้าซอยขาย เคยมี FC เพิ่นบูชาไปแล้ว เพิ่นโทรมาบอกพ่อเทือง แต่ก่อนเบิ่งแต่เขาเจ้าขายพ่อเทืองเอ้ยว่าซั่นพอได้ไปแล้ว ขายของดิบขายของดีขึ้นทันตาเห็น เอาเนาะครับผมเนาะท่านใดจะเอาไปซอยค้าซอยขาย เดี๋ยวไปฟังรายละเอียดชัดๆ จากปากปู่ได้เลยครับผม
วัตถุมงคลที่นี่สิว่าน้องช้างเลยมีความคิดคุณคุยกับหลวงปู่ขี้หอมหลวงปู่สมเด็จรุ่นหลวงปู่ดูหลวงปู่บุญว่าลูกขออนุญาตเฮ็ดน้องช้างได้บ่เพื่อให้ลูกศิษย์ญาติโยมที่นำไปสักการะบูชาหรือนำไปจิตหานที่บ้านที่เฮือนไปบ้านที่เฮือนก็ในรถก็ดีที่เป็นสีมงคลทำมาค้าขายก็บ่ได้ตกต่ำมีแต่สิ่งที่เพิ่มพูนขึ้นคือน้องช้าง
ครับ
สมัยก่อนเฮาบ่เข้าใจว่าช้างมีคุณคนบ่เข้าใจสิไปเชื่อแต่ว่าน้องแมว
ครับ
น้องแมวก็ดีเขาเองของเขาในตัวของเขาเอง
อืม
อันนี้น้องช้างแห่งเป็นสัตว์ที่สูงกูประหลาดก็เลยบ่ความคิดคุยกับหลวงปู่ว่าลูกหลานนี่จะขอมาทำเป็นสิริมงคลให้ชีวิตติดไปที่เหนือที่เหนือไปมันรักษาหลายอย่างก็เลยคิดว่าถ้าน้องช้างอย่างเดียวก็คือสิบ่ปานใดคุยกับหลวงปู่เกี่ยวว่าไปได้หนังช้างมาไปได้งาช้างมาลูกจะมาลดผสมต่อ
อืม
ให้เพิ่มพุทธคุณขึ้นอีกเป็นสั้นเป็นสั้นเป็นนั่นก็เลยให้ญาติโยมไปลองใส่เบิงอันนี้เกิดคุณอีหลี
ครับผม ครับ
มีพุทธคุณอยู่ด้วยโตมีอิทธิฤทธิ์มีอำนาจสามารถบ่แม่นอวดอิทธิฤทธิ์สามารถไปหาผู้ใดก็ขึ้นว่ากิจการดีขึ้นก็เลยได้มาเฮ็ดวัตถุตัวนี้ขึ้นมา
ครับผม
บาดนี้ในวัตถุแล้วมีน้องช้างมีหนังช้างมีงาช้างแล้วเพิ่นว่าทั้งเมืองลาวเพิ่นว่าให้เอาฝากบักตูมต้นตูมกินน้ำบักตูมกินเนื้อเฮานี่ฝากตูมคือตูมฟูมก็เลยเอาฝากตูมมาเอามาผสมแต่ว่าออกสีเขียวนำ
ฝาก ครับ อืม ครับ
นี่คือฝากตูม
อ๋อฝากตูม
บานพ่อตาปุ่นบ่เอาเพิ่นว่าเอาอีกฝากย่อต้นย่อคือบุกบ้านบุกเฮือนตัวต้นย่อเอาขึ้นคือย่อนั่นฝากย่อเอามาใส่ลงในหนวด
อืม
บ่พอแล้วเอาฝากคูนพูนบาดต้นคูนต้องเอากับฝ้าผ่าก็ไปได้ยุงเรียนนี่มานี่คือใบคูนนี่มันใบคูน
โอ้ว่าสิถามอยู่ครับเหมือนว่า <laughs> เป็นพระพุทธเป็นอีหยังครับผม
พระศิวลี
พระศิวลี
องค์มหาราบองค์เมตตามหาราบ
อื
นี่เป็น
ม
นี่แล้วมาอยู่ในร่วมของน้องช้างหมด
ครับ
เป็นมวลสารไม้งิ้วดำมีตำนานมากันผีกันสางกับพระโลกในน้องช้างคือไม้งิ้วดำเสียมาเห็ด
ครับ
จะมาร่วมเป็นสุดยอดของน้องช้าง
ครับ
คือปลุกเสกของพุทธเบิด ตำราอยู่ในเจ็ดตำนานเบิดปลุกเสก เทื่อสิได้108จบปลุกมาเท่าใดเทื่อในครูบาอาจารย์เพิ่นอธิษฐานจิตให้ คือจังซี่ผู้ปลุกเสกผู้เริ่มแรกนี่ คือปู่ศรีอนุตตโร อายุณวันนี้102 ปี อยู่บ้านคำคา สว่างวีระวงศ์นี่ผู้ปลุกเสกให้รุ่นแรก ถ่ายไป สองปู่รอด วัดกุดคูน ปู่รอดธรรมาทิโน นั่นเป็นผู้ปลุกเสกผู้ที่สอง
ครับ
สามปู่เปลี่ยน เปลี่ยนชีวิต เปลี่ยนความยากจนให้คนมั่งมี อยู่กิ่งสว่างคือกัน บ้านสาธิตดูครับ
ครับ
นี่ปู่เปลี่ยน สายนี่จะเป็นสายของปู่วิโรจน์ วิโรจน์ รัตนบล คือปู่รอด ทงศรีเมือง นี่มันบวกสายได้บาดนี้
ครับ
เพิ่นมาจากไสไสบาดเด้อ ญาติโยมเอ้ย ปู่รอดมาจากไส ปู่รอดเป็นศิษย์สมเด็จปู่รุ่น สมเด็จรุ่น สมเด็จรุ่นเป็นลูกศิษย์ไผ ของพ่อใหญ่สีหอม คือราชครูปูนสำเร็จ นั่นแหละคือเรื่องความเป็นมา